โอ้ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลย
วันนี้แกะกล่องปูที่อุณหภูมิ-20 องศาเป็นเวลา 20 ชั่วโมงแล้วค่ะพยาธิตุยหมดแล้ว วันนี้มิวกี้จะมาทำยำปูม้ากันค่ะ เริ่มแรกก็หั่นผักก่อนเลยค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูแดงแบบนี้เลยค่ะ มิวกี้ไม่ค่อยกินเผ็ดนะก็เลยใส่นิดนึง มะนาวนี่ค่ะแล้วก็บีบสดๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บบีบมะนาวลงไป เติมน้ำปลาเหยาะๆหน่อย ใส่น้ำตาลนิดนึง หลังจากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ ใส่ผักที่หั่นเอาไว้นะคะ แล้วก็เอามาราดลงบนปูม้าของเราเสร็จแล้ว
แล้ววันนี้เรามีแหนมด้วยค่ะทุกคน แหนมแบบชาวบ้านเขาทำเลยอะค่ะแบบนี้ นี่แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมาจิ้มกับข้าวเหนียวกันนะคะ
เจอของโปรดหน้าตาก็จะฟินประมาณนี้เลยค่ะ ชอบกินแหนมมากๆ เพื่อนๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่ทุ่มคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน กินต่อไม่รอแล้วนะ ลองไปทำกันดูนะคะทุกคนทำง่ายมากๆเลยเมนูนี้ มะเขือเทศก็ชอบค่ะ ชอบทุกอย่าง
นี่ค่ะ ว้าว บีบเลยค่ะ โอ้ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลย เผ็ด เผ็ดมาก